ใหญ่สมชายปิ่นลูกยังอยู่ นายยังอำนวยความสะดวกให้นะแล้วก็ลูกสาวแม่คำไมหมู่7ตำบลบ้านไร่โดยท่านผู้ใหญ่สมนึกรัตนพิชาชัยก็ยังอยู่แผนกแรกแบงค์นี่ยังอยู่ครับยังลืมไม่ได้เลยยังไงเราก็มา เรียกว่าทำหน้าที่ซักเรียนที่สองคืนเป็นสถานใจ ส่วนทางด้านนี้เองครับด้านซ้ายมือ นี่เลยครับดอกไม้ธูปเทียนทองพระมาลาบุษามาลัยแล้วนี่ทางด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือ ก็จะมาเขียนชื่อนามสกุล เราใส่ไว้ในใบบัวเงินบัวทองเขาเรียกว่าเขา เรียกว่าตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายของเขานั่นแหละ นั่นแหละไปเขียนชื่อนามสกุลใส่ไว้ก่อนนะถ้ามีแบงค์ใหญ่จะแลกแบงค์ร้อยมีแบงค์ร้อยจะแลกแบงค์ย่อยยังได้อยู่ยังได้อยู่ นะแลกได้นะครับในตอนนี้ นะเรียกว่า เนี่ยตรงซ้ายมือนี่นะเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลบ้านไร่พร้อมทั้ง อันนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยนะเป็นสตชคนทองกันนะ มุ้ย มาแอบนั่งแล้วมาแอบนั่งแล้วเว้ย แลกได้ครับแลกได้ครับแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่แบงค์ย่อยแลกได้ครับแลกได้ นะก็เรียกว่าทางวัดก็ อำนวยความสะดวกการอำนวยความสะดวกของทางวัดอำนวยความสะดวกตั้งแต่หน้าวัดเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่จอดรถหรือว่าท่านที่ จะกลับแล้วเหรอเจ๊ประกอบ บายบาย นะ เจ๊ประกอบ กับเจ๊ที่ดินกันหรือยังล่ะ หรือว่าซื้อกระเบื้องถวายวัดกันหรือยังล่ะได้ดูไหมศาลาหลังใหญ่ของหลวงพ่อหวนนั่นน่ะได้เห็นไปดูกันบ้างเปล่า ว่ากระเบื้องหลายแผ่นมันหลุดมันลุ่ยมันกร่อนลงไว้เยอะแล้วนะนี่กระเบื้องตัวนี้ซื้อไว้เก็บไว้เดี๋ยวพอถึงเวลาซ่อมใหญ่จะได้เอาไปมุงหลังคา นี่นะเขาบอกว่าอันหลังคาที่ต้องใช้กระเบื้องมุงนี่ยามที่กระเบื้องมันแตกมันหักมันผุมันกร่อนถ้าพยาฝนตกแดดออกหมอกลงเนี่ยตอนระแนงมันก็จะผุไอ้พื้นมันก็จะพังไอ้ผนังมันก็จะร้าวนี่นะ
วันนี้ พา แม่พาม
ถ้าเราได้เครื่อง
น้องอ๊อฟ
กระเบื้องเครื่องมุงยำนะจากสายทานแห่งศรัทธาของสาธุชนทุกคนทุกท่านนี่แหละ
น้องออมน้องอิ๋ว มา สักการะ สรีระของหลวงพ่อหวนนะครับ
ถ้ายามฝนตกแดดออกหมอกลง
ที่วัดบ้านไร่ช้างเหนือราชบุรี
ตอนระแนงมันก็ไม่ผุไอ้พื้นมันก็ไม่พังไอ้ผนังมันก็ไม่ร้าวเพราะเราซ่อมได้ไว ซ่อมได้ไวโอ้ขอกราบนมัสการครับ หลวงพี่ทั้งสองรูป เห็นไหมครับว่าถึงแม้จะเป็นพระต้องทำบุญนะ เวลาท่านได้เป็นกำนันนี่ก็ถือว่าเป็นบุญเก่าที่ท่านได้ทำเอาไว้ นะเมื่อได้เป็นกำนันก็ใช่ว่าจะมีบุญให้2 กิโลไม่มี นะถ้าทำสร้างสอทอแล้วบุญได้ไหม
ธัญญารัตน์
ก็ต้องทำเสริมทำเพิ่มทำเติมเลย
กัญญารัตน์
นะไม่ว่าจะเป็นอย่างท่านผู้ใหญ่สมชายคุณลุงเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องทำบุญอีก
มะลิ อาคม สุภกร
เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยไม่ได้โดยตำแหน่งบุญนั้นอยากได้ต้องทำเอา
อยากจะได้น้ำมันมวยหลวงพ่อไปเป็นยา
บุญนั้นอยากได้ต้องทำเอาบุญกับความดี นะต้องทำเอาเองนะอยากได้ต้องทำเอาไม่มีคำว่าจากตำแหน่งไม่มีคำจากอะไรแล้วก็ นะถ้าเราได้ทำดีไว้ทำบุญไว้หลายสิ่งหลายอย่างนะก็จะเป็นกุศลผลของบุญเพราะฉะนั้นการสร้างบุญสร้างกุศลนี่เขาเรียกว่าสร้างเป็นต้นบุญเอาไว้นะเมื่อสร้างเป็นต้นบุญเสร็จสับ
ใจยัง
ทำบุญเราได้บุญกันเต็มที่ได้
เอาไปให้น้องอาร์มด้วย
สิ่งที่เรา
ให้น้องอาร์มด้วย
อยากได้น้ำมันมนต์หลวงพ่อไปรักษา
ฟังทางนี้
ที่หลวงพ่อมี
ท่านที่เป็นเจ้าของรถกอไก่ลอลิง1524ราชบุรี8กอไก่
นี้
หรือว่าบังเอิญกำลังนั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ทานให้อิ่มก่อนทานให้อิ่มก่อน นะแต่ว่าถ้ายังสั่งแล้วยังไม่มากำลังนั่งรอเราไปนั่งอยู่หลายคนให้คนรอที่โต๊ะอีกคนขยับรถไปก่อนเนื่องจากว่ารถข้างในก็ออกหมดแล้วครับ จริงๆแล้วถ้าคนไหนมีวัตถุประสงค์นะครับในการที่จะจอดรถไปหาทางไกลแต่ตั้งใจจอดแป๊บเดียวเดี๋ยวมาทำบุญแป๊บเดียว
เอาไป
แต่เขาบอกว่าวันนี้มาจากบางทีมา
ไปเลย
คุยกันหน่อย ขออภัยขออภัยนะ ท่านเจ้าของรถที่จะออกก็ใจเย็นๆถ้าเจ้าของรถที่มาตามเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ ถ้า
นะครับ
แต่เข้าใจว่าถูกวันในความปลอดภัยสำหรับในคืนวันนี้
ที่ ไปสุขภาพกันเลยเนาะ นะครับอธิษฐานไปเนี่ยไปสุขภาพฝากไว้กัน
ก็ขอสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ ที่ได้มาทำบุญนั้นเกิดโชคดีมีชัย
นะครับกำไรข้อมือ นะครับ มีกำไรหลวงพ่อได้อยู่กับตัวเราเราจะไม่ขาดทุนหรอก
ตั้งแต่เดินทางกลับก็ขอให้ปลอดภัยตลอดเส้นทางทางหลัง
นะครับถ้าเขาบอกว่าเรามีกำไร
ดี เช้าพรุ่งนี้ตื่นมามีความสุขไร้ความทุกข์นะก็ขอให้สุขมีสุขทุกทุกคน
ไอเย็นนี้หลวงพ่อใส่ข้อใส่แขนเนี่ย เราจะได้จับเงินแสนเงินล้านกัน แต่ถ้าเรามีน้ำมันน้ำมันวัดสมุนไพรหลวงพ่อไปอยู่กับตัวเราเนาะ
สวัสดีครับ
นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไปได้นะเอาไปใช้นะครับเป็นยาสามัญประจำบ้าน แผลที่เราเป็นอยู่
แต่พอมาถึงนี้โอ้โห
นะครับหรือเราจะเอาไปทา
ก็แดง
เปลี่ยนขึ้นมาเราจะได้หยิบมาใช้ได้ทันท่วงที
มีเป็นภาพโบราณแล้วเช่นนั้น
นะครับนะแต่ถ้าเราไม่มีเนี่ยเมื่อเราโดนตะขาบกัดเป็นของต่อยขึ้นมา หรืออาจจะเราไปหกล้มนะครับนะ เข่าถลอกเลือดออกนะครับเราก็ใช้น้ำมันมนต์หลวงพ่อใช้ทาถูได้ นะครับถ้าเรามีอยู่เนาะแต่ถ้าไม่มีแล้วเนี่ยพี่น้องเราหาไม่ได้มาที่วัดก็ไม่รู้ว่าจะหมดหรือยัง แต่หลวงพ่อบอกว่าเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับแต่ทางคณะกรรมการกระติบบอกว่าเหลือไม่มากแล้วหรอก นะครับเพราะที่หลวงพ่อได้เคี่ยวน้ำมันมนต์นี้ต้องใช้คาถาอาคมกำกับ
ถึงตรงนี้
เคี่ยวด้วยจากว่าน108 ต่างๆนะครับผสมผสานน้ำมนต์ด้วยน้ำมันมนต์เนี่ยนะครับพี่น้อง
บุญนะครับ ขึ้น8 ค่ำแรม 8ค่ำขึ้น 15ค่ำ แรม 15ค่ำแรม14ค่ำตามภาพวันธรรมสวนะเนี่ย ก็มาปฏิบัติธรรมกันในนี้ก่อนที่จะได้ไปเวียนเทียนรอบอุโบสถนะครับวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา เข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับมา บำเพ็ญปฏิบัติกันในศาลาแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือ นะเกิดวันไหนก็ใช้เทียน4นัดนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลลอยทุกข์ลอยโศกลอยเคราะห์ลอยภัยนะแล้วก็อธิษฐานไปกับสายน้ำถึงแม้ว่าจะเป็นแค่กุศโลบายในเรื่องของกระแสน้ำแต่มันก็เป็นมีความหมายนะเพื่อความผ่องใส นะครับเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ให้คุณไม่ได้มีโทษนะครับกระแสน้ำเนี่ยเป็น สร้างชีวิตคนเพราะว่าคนเราเนี่ย องค์ประกอบของคนเรามีน้ำต้อง 70% นะครับนะนอกนั้นก็เป็นเลือดแล้วก็เป็น เนื้อเป็นอะไรพวกนี้นะครับองค์ประกอบของร่างกายของเราเนี่ยเป็นน้ำซะส่วนใหญ่ นะครับเชิญครับเชิญเลยนะมากี่ท่านมากี่ท่าน นะรับไว้รับไปมากี่ท่านแค่ท่านเดียว คนละชุดละชุดละชุดเลยนะครับคนละชุดละชุดเลยนะครับ ครับผมขอบคุณครับผมครับเชิญครับเชิญครับข้างหน้าเลยข้างหน้านะครับ นะสำหรับบางท่านชื่นชอบวัตถุมงคลนะวัตถุมงคลก็ ไปเยี่ยมไปชมกันได้นะครับไปชมกันได้นะวัตถุมงคลเรามีหลายรุ่นนะ หลายรุ่นวัตถุมงคลของหลวงพ่อหวนเนี่ยจะมีหลายหลายชุดหลายหลายรุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ เหรียญนะครับเหรียญ รุ่นทองแดงบ้างนะครับอัลปาก้าบ้างเงินเนื้อเงินบ้างเงินอัลปาก้าเนื้อทองแดงนะครับนะหรือจะมีเสือก็มีเสือตะกั่วเสือเนื้อเงินนะครับก็ไปชมกันไปสอบถามที่พระอาจารย์เฮานะครับพระอาจารย์เฮานะครับก็จะให้ รายละเอียดได้ดีนะครับนะก็ถือว่าท่านเป็นผู้ดูแลในเรื่องของวัตถุมงคลของวัดชาวเหนือนะครับซึ่งมีผู้ใหญ่ประยูรกิติขจรเนี่ยเป็นผู้ ดูแลนำทีมตรงนี้อยู่นะครับพร้อมคณะทีมงาน ในงานบุญงานกุศลต่างๆด้านนอกด้านในกองบริการก็มีหลายๆปัจจัยนะครับหลายๆอย่างให้เราได้เลือกทำกันนะ เลือกตามอัธยาศัย นะครับส่วนพระป่าลอยฟ้าเนี่ย นะก็เราติดเอาไว้เนี่ย9 วัน 9 คืนแหละนะครับคืนสุดท้ายนะครับคืนสุดท้ายคือวันอาทิตย์ที่ 24 หลังจากสวดพานยักษ์ใหญ่หรือมีวงดนตรี จากเมืองราชคอมโบเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณ6 ทุ่มเนี่ย นะก็จะเป็นพิธี ถวายพระป่าลอยฟ้านะครับนะถวายพระป่ากันในคืนวันที่ 24 วันอาทิตย์ที่ 24 เวลาประมาณ6 ทุ่ม นะครับถวายพระป่าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะ ท่านพระครูปลัดคณานุวัฒน์นะครับเจ้าอาวาสวัดเฉลิมเจ้าคณะตำบลบ้านไร่ท่านก็จะกล่าวขอบอกขอบใจขอบคุณ นะครับคณะกรรมการทุกท่านสาธุชนที่มาร่วมงานนะครับให้ศีลให้พรนะครับแล้วก็จะกล่าวปิดงานในคืนวันที่ 24 นะครับวันที่ 24 เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับก็คงจะดึกอีกหน่อยนึงละเชิญครับเชิญนะครับรับดอกไม้ธูปเทียนเป็นท่านละหนึ่งชุดเลยหนึ่งชุดเลยนะครับ นะครับบุญกุศลที่เรา ขอให้จับใบดำ นะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้ก็จะมีการคัดเลือกทหารเกณฑ์ นะต้นเดือนเมษายนเนี่ย นะครับก็จะมีการคัดเลือกชายไทย ที่มีรูปร่างร่างกายแข็งแรงเข้าทำการคัดเลือก
วันดีคืนดีกระเบื้องก็ร่วงก็หล่นลงมาหลุดลงมาตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องมีโอกาสเราได้ทำบุญสร้างกระเบื้องมุงหลังคาเนี่ยมันเป็นบุญสูงส่ง นะครับเขาเรียกว่าเป็นสุดยอดของบุญเลย นะครับกระเบื้องนี่จะสูงเด่นนะครับ ใครมาใครก็เห็นใครมาใครก็ชื่นชม ใครได้ทำบุญสร้างกระเบื้องเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาสำหรับพวกเรา นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเราได้สร้างกระเบื้องมุงหลังคาเหมือนเราได้สร้างความร่มเย็นให้แก่ตัวเรากันในภายภาคหน้า เกิดในชาติหน้ามาชาติใหม่เกิดมาชาติไหนเราก็จะได้พบกับความร่มเย็น นะครับเพราะกระเบื้องเป็นเครื่องยับความร้อนเป็นเครื่องผ่อนความเย็น นะครับเป็นร่มเงาที่จะได้บังแดด
มันเข้ากับโบราณ โบราณก็จะใช้ฟางใช้หญ้าคา เพราะถือว่าหญ้าคาเป็นหญ้าอมฤต
เขายืมวัวมาแล้วได้ยืมวัวกันมา
นั่นน่ะสิเมื่อกี้เห็นมันวัวมอ
ยืมมาก่อนยืมมาก่อน เงยหน้าลูกเงยหน้าไว้ เมื่อคืนก็ได้น้ำดื่มท่านนายกขอขอบคุณวันนี้ก็น้ำดื่มเต็มเครื่องไปด้วยกัน ของท่านนายกเสมอมีเนียมเนี่ยนะเนี่ยท่านก็เดินอยู่แถวเนี้ยเป็นประจำทุกที บางทีมาช่วงประกาศบ้างไม่ได้ประกาศบ้างบางทีขอบคุณท่าน
แล้วก็มาพร้อมกับทีมงานท่านด้วย
ครับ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  แต่ ผมเนี่ยนะ ไปทำบ้านอยู่บ้านท่านรองแท้ๆ
และเชิญจ้ะ เชิญเจริญศรัทธาทุกคนทุกท่านบรรดาสาธุชนคนใจบุญให้ดี นะครับเอากำไร ไหมเจ็ดสีหลวงพ่อไปผูกข้อผูกแขน นะครับเราจะได้จับเงินแสนเงินล้านกันต่อไปในวันข้างหน้ากันเนาะเอาแวะก่อนนะแม่เนาะทำบุญสร้างหลังคาบุญกันศาลาหลังใหญ่กับหลวงพ่อกัน
ก็ยังเอกคนนี้เข้ามาด้วย แม่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราพักดูนะครับไป
นับลำเลยไม่ใช่นะคุณนึก พระเจิมหน้านึกถึงเทโทไม่ได้นะ
หลวงพ่อพระครูวิรุธธรรมพรเจ้าวาดวัดท่าเรือเจิมหน้าเจิมชนะสุนทรนะครับ
ไม่เคยเจิมและกลัว
แล้วก็ดาราช่องเจ็ดอีกหลายคนจำไม่ได้แล้ว
อันนี้น้อยหน่อยเป็นไงเจิมต้องไปเจิมที่วัดเอาเองไม่มาแล้วกลัวแล้ว แล้วก็ท่านอาวุโสแล้วด้วย
ไม่บอกนะยุติแค่นี้นะเลย
แต่ไม่เป็นไรครับจะได้เห็นพักไว้บ้าง นะทำเรื่อยๆ
เดี๋ยวยังไงเจ้าหน้าที่ลูกศิษย์นะจ๊ะ ช่วยมาเคลียร์ตรงนี้ด้วย พอแล้วจ้ะพอแล้วพอแล้ว รองเท้าล้อมไว้ ขอคณะกรรมการเรื่องการเงินด้วยครับคณะกรรมการเรื่องการเงินจ้าช่วยมาเคลียร์หน่อยทางสทช ช่วยเคลียร์หน่อย
ใจครับหลายท่าน อาจจะโพสต์มาบ้างลงเฟซลงไลน์บางทีบางครั้งแต่ผมเราพูดกันแบบไม่อาย
ถึงแม้ว่าไม่กี่นาทีข้างหน้าจะงดใช้เสียงไป แล้วก็สังฆทานก็ยังอยู่นะครับสังฆทานยังอยู่ เดี๋ยวดูก่อนอัศวินราหู ออกบ้างยังบ้างอยู่บ้างยังบ้าง เรียนแต่ไม่ต้องทำให้ครบจะไม่ทั่ว สักการะอัศวินราหูต่างๆครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ๋อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ